อืมก็แปลกดีนะ
และนี่ก็คือสลัดนะคะ ทานกับ ซีฟู้ดนะคะ นี่คือ น้ำจิ้มสลัดซีฟู้ดนะคะ ส่วน น้ำจิ้ม คล้ายๆสีสังขยาใบเตยนะคะ แต่เป็นน้ำสลัดนะคะ สีใบเตย ส่วนของที่ พี่รักเปิดให้มั่งดิ ให้พี่โอ๊คเปิดให้ก่อนนะคะ เป็นไก่พริกไทยดำนะคะ เหมือนเมื่อวานเลย แต่ทานแล้วเหมือนไก่ย่างเลย ที่รักเอาน้ำจิ้มมาไหน นี่
กินทั้งสองอย่าง
นี่ของพี่ชมพู่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย